เอ๊ะ ดังแก๊กเลยนะ มาแล้ว มาแล้ว ครับ ใช่เมืองจริงครับ
ทองแท้
ทองแท้ ขวามือชื่อ
ไอ้กิ่งทอง
กิ่งทอง แล้วตัวนู้นคือ
ทองพูน
ทองพูน อ๋อ ทองพูน
ทองแท้ น้อย ว่าไงเจ้าหนู
เอาไว้ เอาไว้ เอาไว้
จะเล่น จะเล่น จะเอาก้นมา แตงน้อยนะ เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ เล่นดีๆ เล่นดีๆ ดีๆ นะ ดีๆ นะ ดีๆ นะ
มันก็
เล่นดีๆ นะ ให้หางให้หน่อย
กำลังออก
อ๋อ กำลังออก